ผ่านรับปริญญามาแล้ว โอ้ยเซอร์ไพรส์เยอะมาก
ถ้าถามว่าเป็นยังไงเหรอครับ วันนั้นก็คือสภาพแบบเหลือแต่ร่างครับ
อะไรมันยัง
มันยังไงคะมัน
เหลือแต่ร่างครับวันนั้นก็
อ่า
เราต้องตื่นเช้าตอนตีสามเพื่อมาแต่งหน้าก่อนครับวันนั้น แล้วเราก็ ถึงที่ไบเทคประมาณห้าตีห้าครึ่ง แล้วก็ยาวมายันถึงสองถึงสามทุ่มยันจบงานเลยครับผม
อืม
วันนั้นก็คือแบบจะเห็นว่าตาผมจะลอยๆนิดนึง
แต่ว่าแบบก็มีเซอร์ไพรส์จากเยอะมาก
ใช่ครับ ก็
ทั้งน้าค่อมพี่มิวอะไร
อ่าใช่ครับ อย่างน้าค่อมนี่ก็ เรียกว่าเซอร์ไพรส์มากๆครับ เพราะเราก็ไม่คิดว่าน้าค่อมจะมาแสดงความยินดีในวันรับปริญญาของเราด้วย และคือไม่ได้มาแค่น้าค่อมก็จะมีพี่บอลกับพี่เหน่งมาด้วย วันนั้นก็ สนุกมากครับ
เป็นไงคะโดนน้าค่อมด่าไปแล้ว
ทำไมถึงชอบน้าค่อมอ่ะ
โอ้ก็ ดีใจครับ แต่ แอบแบบ เสียดายนิดนึง เพราะว่าปกติน้าค่อมเขาจะเป็นคนที่ด่าแบบสะใจมาก แต่วันนั้นเหมือนกับด้วยความที่แบบอยู่ที่สาธารณะด้วยทางทางน้าค่อม
อันนั้นยังไม่ใส่ใจเลย
ทางน้าค่อมก็เลยแบบอาจจะ ลดเสียงลงมาหน่อย มันเลยแบบ อยากได้อีกนิดอีกนิดนึง
เอาอยาก
นี้อยากได้คอมัน
อีกนิดนึง
คืออยากให้เขาด่าหนักกว่านี้อีกเหรอ
นี่เหรอ
ใช่ เพราะว่าปกติที่เราติดตามก็คือแบบน้าค่อมเขาจะด่าสะใจแบบโอ้โหชอบมาก
สบายใจเลยใช่ไหมดู
สบายใจครับวันนั้น
อ่าแล้วเซอร์ไพรส์จากพี่มิวแห่เป็นแบบโอ้
อ่า ใช่ครับ
ขบวนมาเลยค่ะ
เป็นเหมือนกับหาเสียงมาเลย ก็คือ
เล่นใหญ่เล่นใหญ่เล่นใหญ่
ใช่
พี่มิวเล่นใหญ่มาก
เล่นใหญ่มากครับ เดินถือตุ๊กตามาด้วย ก็
ตกใจไหมที่เขามาแบบมาเป็นขบวนขนาดนั้น
เป็น อะไรครับ โอ้ไม่คิดว่าเขาจะเล่นใหญ่ขนาดนั้นด้วย ตอนแรกคิดว่าจะจะมาแบบเงียบๆแบบมาเซอร์ไพรส์ทีหลังเวทีอะไรอย่างนี้ แต่นี่คือแบบ มีปงมีป้าย มีตุ๊กตา มีของขวัญอะไรมามาให้พร้อม
แต่ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้มีโลโก้ก่อน
เขาไม่มีเลยครับ
คือเราไม่รู้มาก่อนว่าเขาจะซื้อตุ๊กตาตัวไหน
ใช่ครับ คือตอนแรกผมซื้อให้ตอนนั้นในงานแสดงความยินดีอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ แล้วคือมันก็ผ่านมาประมาณ ห้าห้าเดือนได้ ก็ค่อนข้างนานเราก็ไม่คิดว่าพี่เขาจะไปหาซื้อมาแล้ว
คือมันเหมือนกันเป็นคู่กัน
ใช่ครับ มันเป็นกระต่ายคู่กันครับ
อ๋อ คือตัวหนึ่งอยู่ที่
พี่มิวครับ อีกตัวหนึ่งก็อยู่กับผมตอนนี้
อ๋อ อืมอามาถามถึงของขวัญที่แฟนคลับให้ มีคนแบบประเมินมูลค่าว่าเออเป็นล้านนะคะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ถ้าถ้าเป็นร้านน่าจะเป็นเพราะช่อดอกไม้ครับ เพราะว่าช่อดอกไม้ส่วนใหญ่ไม่ใช่ช่อดอกไม้สดครับ ก็จะเป็นช่อดอกไม้ที่แบบมีสีแดงบ้าง ส
สีเทาสีเทา
ีฟ้าบ้างสีสีเทา
สีเทา
สีเทาก็มีครับ แต่ว่าส่วนใหญ่สีเทาจะเป็นแบบของคอ
อ่า
นั้นครับ
ชอบสีอะไรที่สุด
ถ้าตอบจริงๆก็สีเทาแหละ
พอพอโดนแล้วได้นะ ไหมว่ามันอะไรเท่าไหร่
ถ้าดูคร่าวๆน่าจะ
แสนล้าน
ถึงถึงครับ
ถึงล้าน
เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านก็คือยังแกะไม่หมด
คนช่วยแกะยัง
มีมีคุณแม่คุณมีแล้วก็มีป้าครับช่วยกันแกะ
รับจ้างไหมคะรับจ้างต้องถาม จ้างนะ
ช่วยกันแกะแล้ว
เออ เออแล้วรู้สึกยังไงที่แบบโหเขาทุ่มเทให้เราขนาดนี้
โอ้ดีใจมากครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้เราเมื่อปีที่แล้วอ่ะเรายังไม่ได้คิดเลยว่า วันรับปริญญาเราจะต้องมีแบบอะไรขนาดนี้แต่ว่าพอมาปีนี้พี่แฟนคลับก็แบบจัดใหญ่ให้เราเลยเราก็ดีใจครับเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดด้วย
เอออยากขอบคุณอะไร
โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับทั้งชาวไทยแล้วก็ inter fan ทุกๆคนนะครับที่คอยสนับสนุนแล้วคอยทุ่มเทคอยจัดเซอร์ไพรส์อะไรให้ต่างๆนานายังไงก็ดีใจมากๆครับที่ มีพี่ๆเป็นแฟนคลับนะครับ
อืมอย่างวันนั้นก็คือแบบเราก็ จัดการเรื่องฮอ
ใช่ครับทางทีมงานของทางผมเป็นคนจัดการเรื่องหอ
อืมสี่พันคนเลยเหรอ
ใช่ครับเป็นทั้งหมดสี่รอบครับรอบละประมาณเก้าร้อยถึงหนึ่งพันคนครับ
ถือว่าแฟนๆก็เต็มอิ่ม
ใช่ครับน่าจะเต็มอิ่มนะครับ
<laughs> ได้มีเช็ค feedback ไหม
เพราะว่าวันนั้นเรามีเซอร์ไพรส์ด้วยเรามีเซอร์ไพรส์ให้พี่ๆแฟนคลับขึ้นมาถ่ายรูปกัน
เออ อืม
แบบถ่ายรูปหมู่ครับ
อืม
เซอร์ไพรส์แค่รอบแรกนั่นแหละครับ หลังหลังๆก็แบบปากต่อปากไปแล้วก็อาจจะ นิดนึง
เออว่าสำคัญอะเนาะ
ใช่ใช่
หลังจากนี้เรียนจบแล้วจะทำอะไรเออ
ก็อาจจะอยู่ในวงการนี่แหละครับทำงานในวงการไปเรื่อยๆก่อน ก็อยากจะเต็มที่กับวงการให้มากที่สุดครับเพราะมันก็ยังมีอีกหลายบทบาทที่แบบเรายังไม่ได้ทดลองหรือว่าเป็นบทที่ท้าทายที่เราอยากจะลองเล่นด้วย
มาถามเรื่องคอนเสิร์ตบัตรเราโซเอาแล้ว
อ๋อใช่ครับก็ เปิดขายตอน สิบเอ็ดโมงครับผมก็ประมาณเกือบสองนาทีครับก็บัตรโซเอาแล้วครับ
เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของเราค่ะ
ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตละกันครับเพราะว่าในครั้งนี้เราจะมี ไม่อยากพูดเดี๋ยว spoil ครับ
เอา
พูดมาขนาดนี้
อ่ะก็เอาเป็นว่าเป็นเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกละกันเพราะปกติเราก็จะจัดเป็นแค่ fan meet แต่ครั้งนี้มันจะไปออกแนวทางคอนเสิร์ตส่วนซะส่วนใหญ่
เห็นมีการวาดเป็นตัวการ์ตูนอะไรด้วย
ใช่ครับตามตามธีมเลยครับเป็นอีโมจิครับผม
ใช่
ผมเป็นคนวาดเองครับตอนนั้นต้องให้แบบที่ทีมงานแบบหา เขาเรียกว่าเป็นครูเป็นครูได้ไหมครับเป็นครูที่แบบวาด iPad เก่งๆครับผมเราก็ ต้องให้เขาสอนด้วยครับ
เห็นว่าจัดใกล้กับวันเกิดเราด้วยนะ
อะไร
ใกล้อ่าจัดคอนเสิร์ตใกล้กับวันเกิดของเรา
อ๋อใช่ครับจัดคอนเสิร์ตในวันที่หกธันวาคมครับผมเกิดวันที่สี่ครับ
โชว์เพียบไหมคะความพิเศษแน่น
ก็น่าจะเพียบนะครับเพราะว่าเราก็จะมี guest ที่แบบ
อืม
อ่ะนั่นแหละครับ
คาดไม่ถึงคาดไม่ถึง มีแบบคาดถึงไหมคะ
เอาเป็นว่าทุกคนน่าจะรู้จักทุกคนครับ guest ที่เชิญมา
เซอร์ไพรส์ไหมแบบว่าแฟนๆเห็นแล้วโอ้
จะไปไหมต้องถามแฟนๆครับอันนี้
เตรียมพร้อมไปถึงไหนเหรอคะ
ก็มีคุยเรื่องเพลงเรื่องอะไรเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มฝึกซ้อม
เล่นแบบ
เต้นยับไหมไม่รู้ต้องดูครับผม
มีคนพิเศษไหมคะมีคนพิเศษไปในคอนเสิร์ตไหมคะ
พ่อกับแม่ใช่ไหมพ่อกับแม่ไปครับ
มีพิเศษกว่าพ่อกับแม่ไหมนะคะคนสนิทสนิทอะไรเงี้ย
คนสนิทสนิทก็อย่าง อืมใครอะครับต้องดูว่าใคร
เอออ่ะไปลุ้นไปลุ้น
ไปลุ้นแล้วกันครับ
โอเคไหมเนาะโอเคค่ะมา
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ